เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กพาไปดูผีเสื้อค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติปางสีดา จังหวัด Sa Kaeo ค่ะ
ผีเสื้อเยอะจัง โอ้เขาเปลี่ยนชุดกันเยอะเลย เอาน้องใหม่
ไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติปางสีดานะคะ ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันก็คือการมาดูผีเสื้อที่นี่ค่ะ เพราะที่นี่เป็นแหล่งอาศัยของผีเสื้อจำนวนมากและหลากหลายกว่า ห้าร้อย ชนิดค่ะ ทำให้อุทยานแห่งชาติปางสีดาถูกยกให้เป็นแหล่งดูผีเสื้ออันดับต้นๆของเมืองไทยเลยค่ะ จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองผีเสื้อของผืนป่าตะวันออกค่ะ ผีเสื้อที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาจะมีปริมาณมากในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมค่ะ ช่วงเวลาที่จะได้เห็นผีเสื้อบินมาอวดโฉมสวยๆเป็นจำนวนมากนะคะ คือช่วงสายค่ะ ประมาณ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ และช่วงเย็นค่ะ ประมาณ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ หรือในวันที่ฟ้าเปิดมีแสงแดดค่ะ ที่ตุ๊กมาเที่ยวตอนนี้นะคะ เวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าค่ะ
ต้องลงมานั่งลงมา ได้ไหมพี่มดจับภาพได้ไหม เขาบอกอย่าเสียงดัง เยอะเลยอ่ะ นี่รักผีเสื้อรักปางสีดา
ชมวิวเนี่ยเป็นสิบสิบโป่งสองข้างทาง แต่แต่ตอน อากาศอย่างเงี้ย
ผีเสื้อที่นี่เยอะมากเลยค่ะ ถ่ายวิดีโอหมวด slow motion ออกมาสวยมากค่ะ ปกตินะคะมาเที่ยวน้ำตกควรมาหน้าฝนค่ะ แต่ปีนี้ที่มานะคะ น้ำน้อยมากเลยค่ะ